ถ้าคุณมีของวิเศษสักชิ้น คุณจะยังใช้มันไหม แล้วถ้าของวิเศษพวกนั้นอาจนำพาผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝัน คุณจะยังคงใช้มันอยู่อีกหรือเปล่า นิทานคืนนี้จะพาคุณไปค้นหาคำตอบด้วยกัน นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง ของวิเศษที่ใช้ไม่ได้ผล การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและทุ่งหญ้ากว้าง มีเด็กชายตัวผอมเกร็งคนหนึ่งชื่อว่า ทิมมี่ ทิมมี่ไม่ใช่เด็กที่โดดเด่นอะไร เขาไม่ได้แข็งแรงเหมือนลูกชายของชาวนา ไม่ได้ฉลาดหลักแหลมเหมือนลูกของนักบวช และก็ไม่ได้ร้องเพลงเก่งเหมือนลูกสาวของเจ้าของโรงแรม เขาเป็นเพียงเด็กธรรมดาที่ชอบเผลอเหม่อลอยเวลาเดิน และมักจะสะดุดก้อนหินล้มอยู่เสมอ เพื่อนๆมักล้อว่า ทิมมี่ เจ้าคือเด็กโก้ที่สุดในหมู่บ้าน แต่ทิมมี่ก็เพียงหัวเราะแหะๆ ไม่เคยโกรธใครจริงจัง เพราะในใจลึกๆ เขาแอบหวังอยู่เสมอว่า สักวันหนึ่ง เขาจะได้เจอสิ่งพิเศษที่ทำให้ชีวิตของเขาไม่ธรรมดาอีกต่อไป เช้าวันหนึ่ง ทิมมี่เดินเล่นในตลาดเก่าของหมู่บ้าน ตลาดนี้ขึ้นชื่อเรื่องข้าวของแปลกๆ ที่พ่อค้าเร่จากแดนไกลเอามาขาย มีทั้งเข็มกลัดรูปมังกร ที่บอกว่าเคยอยู่กับอัศวินในตำนาน มีผ้าคลุมที่เขียนว่าทอด้วยเส้นไหมจากดาวตก และยังมีตุ๊กตาไม้ที่หัวหลุดแล้วลอยกลับมาติดใหม่ได้เอง แน่นอนว่าเด็กๆในตลาดเล่นกันจนหัวตุ๊กตาหลุดจริงๆ แล้วก็ร้องกรี๊ดกันไปทั้งแถบเมื่อมันลอยกลับมาติดเอง ทิมมี่ชอบเดินดูของเหล่านี้ แม้จะไม่มีเงินซื้อเลยสักชิ้น เขาก็พอใจแค่ได้มองและจินตนาการว่า ถ้าได้ครอบครองของเหล่านี้บ้างก็คงดี จนกระทั่งเขาเจอแผงขายของเก่าที่ดูรกอยู่ท้ายตลาด พ่อค้าเป็นชายชราตัวเล็ก ผมสีขาวฟูจนบังตาเกือบมิด เข้ามาสิ หนุ่มน้อย ชายชราเรียกเสียงแหบพร่า ที่นี่มีแต่ของวิเศษแท้ๆ ของจริงทั้งนั้น ทิมมี่ตาลุกวาว เขามุดเข้าไปในแผงซอมซ่อเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นไม้เก่าๆ บนโต๊ะไม้เล็กๆ มีของสามชิ้นตั้งอยู่เรียงกันอย่างประหลาด ตะเกียงน้ำมันสีทองมน มีคราบสนิมเล็กๆเกาะอยู่ ขวดยาแก้วใส ที่ข้างในมีน้ำสีฟ้าใสเป็นประกาย และรองเท้าหนังสีน้ำตาลเก่า ดูเหมือนจะหลวมไปสักหน่อยสำหรับเด็กวัยทิมมี่ เลือกไปสิ หนึ่งชิ้น ของวิเศษเหล่านี้จะเปลี่ยนชีวิตเจ้า ชายชราพูดพลางหัวเราะฮือๆ เออ ข้าไม่มีเงินเลยนะครับ ทิมมี่รีบโบกมือ ชายชราส่ายหัว ไม่ต้องใช้เงิน ของพวกนี้ต้องการคนที่ไม่ธรรมดา เท่านั้นจึงจะยอมไปอยู่ด้วย ทิมมี่อ้าปากค้าง ไม่ธรรมดางั้นหรือ แต่ข้าก็ธรรมดาที่สุดในหมู่บ้านนี่นา แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร ของทั้งสามชิ้นกลับส่องแสงระยิบระยับขึ้นมาทีละชิ้น เหมือนกำลังเรียกหาเขา ทิมมี่ตกใจจนเกือบสะดุดล้มอีกตามเคย ในที่สุดเขาตัดสินใจเลือกตะเกียงน้ำมัน เพราะมันดูคลาสสิกที่สุด เขาพูดว่า เผื่อว่าจะมีวิญญาณยักษ์โผล่มาเหมือนในนิทานที่ข้าเคยฟัง ชายชราหัวเราะฮือๆ ดี เจ้าจะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์แน่ๆ แล้วก็ยัดตะเกียงใส่มือทิมมี่ ก่อนจะหายวับไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน ทิมมี่ยืนงงอยู่นาน ก่อนจะรีบวิ่งกลับบ้าน หัวใจเต้นตึกตัก เขาคิดตลอดทาง ถ้าได้ยักษ์วิเศษจริงๆ ข้าจะขอขนมมากมาย ขอให้ตัวเองเก่งที่สุดในหมู่บ้าน และจะไม่มีวันเป็นเด็กโก้อีกต่อไป เมื่อกลับถึงบ้าน เขาเอาตะเกียงมาวางไว้บนโต๊ะ วิธีใช้ต้องถูตะเกียงใช่ไหมนะ เขาพึมพำ ทิมมี่หยิบผ้ามาเช็ดเช็ดถูถู แต่แทนที่จะมีควันหรือยักษ์โผล่ออกมา ตะเกียงกลับพ่นเขม่าดำๆใส่หน้าเขาเต็มไปหมด จนเขากลายเป็นทิมมี่หน้าดำในพริบตา ทิมมี่ไอแคกๆ นี่มันอะไรกันเนี่ย เขารีบเช็ดหน้า แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเลอะ เขาต้องคว้ากระจกมาส่องหน้า แล้วก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา เพราะหน้าตาของเขาดูตลกชะมัด เขาลองถูอีกครั้ง คราวนี้ตะเกียงก็พ่นประกายไฟเล็กๆออกมา ทำให้ม่านเกือบไหม้ ทิมมี่รีบวิ่งไปเอาน้ำมาดับไฟแทบไม่ทัน โอ๊ย นี่หรือของวิเศษ ทิมมี่ถอนหายใจ หรือว่าข้าจะใช้ผิดวิธีกันนะ แต่ในใจของเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาคิดว่าถ้าของชิ้นแรกยังไม่ได้ผล ก็มีอีกสองชิ้นนี่นา และแล้วทิมมี่เด็กชายโก๊ะก็กลับไปที่ตลาดในวันถัดมา เพื่อเอายาวิเศษและรองเท้าวิเศษมาลองด้วย เขายิ้มกว้าง ทั้งที่ตัวเองยังมีเขม่าดำเลอะอยู่ครึ่งหน้า แต่ในใจกลับพองโตเต็มไปด้วยความหวัง ไม่ได้รู้เลยว่า ของวิเศษแต่ละชิ้นจะนำพาความวุ่นวายฮาฮามาให้เขามากแค่ไหน เอาล่ะ ของชิ้นแรกไม่ได้ผล คราวนี้ต้องได้ผลแน่ๆ ทิมมี่พึมพำ พลางหยิบยาวิเศษมาถือไว้ในมือ เขารีบวิ่งกลับบ้าน ตั้งขวดวางบนโต๊ะ แล้วจ้องอยู่นาน จะกินเลยดีไหมนะ เขานึกภาพในใจว่า หลังจากดื่มแล้ว เขาจะตัวสูงใหญ่ แข็งแรง วิ่งเร็วเหมือนกวาง กระโดดสูงเหมือนกบ และทำให้เพื่อนๆตะลึงไปเลย เขาเปิดฝาขวดอย่างระมัดระวัง น้ำสีฟ้าในนั้นส่องแสงระยิบระยับราวกับมีดวงดาวเล็กๆลอยอยู่ข้างใน ทิมมี่กลืนน้ำลายเอื้อกหนึ่ง แล้วซดเข้าปากไปคำใหญ่ และทันใดนั้นเอง ฮัดชิว เสียงจามสะท้านบ้านทั้งหลัง โต๊ะเก้าอี้สั่นโคลง จานชามกระเด็นร่วงลงมาจากชั้นวาง หน้าต่างเปิดดังปังเหมือนโดนลมพายุพัด ทิมมี่อ้าปากค้าง นี่ข้าได้พลังวิเศษแล้วจริงๆหรือ แต่ไม่ทันไร เขาก็จามต่อเนื่องเป็นชุด ฮัดชิว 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 คราวนี้บ้านทั้งหลังโยกคลอนเหมือนมีใครเขย่า ไก่ที่เลี้ยงไว้ในเล้าแตกตื่นวิ่งอลหม่าน เสียงกระตากกระตากดังก้องไปทั้งหมู่บ้าน แม้แต่เพื่อนบ้านก็ยังหันมามอง แล้วก็หัวเราะเสียงดัง ทิมมี่ เจ้าไปทำอะไรบ้านสั่นขนาดนั้นน่ะ ทิมมี่หน้าแดงก่ำ รีบยกมือปิดจมูก แต่ก็ไม่ทัน เขาจามอีกที ปั้ง หลังคาแทบปลิว เขาล้มลงนั่งหมดแรง เขามองน้ำสีฟ้าในขวดที่ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ทิมมี่จ้องมันด้วยสีหน้าซีดเผือด โอ้ไม่ แบบนี้ข้าไม่กล้ากินต่อแล้ว ของวิเศษอะไร จามจนบ้านจะพังอยู่แล้ว แม้จะผิดหวังจากยาวิเศษ แต่ทิมมี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาหันไปหยิบรองเท้าหนังสีน้ำตาลเก่ามาถือไว้แทน รองเท้าดูเรียบง่าย แต่มีลายเส้นประหลาดปักอยู่ตรงส้น ดูคล้ายรูปสายฟ้า ทิมมี่ลองสวมเข้าไป อืม ขนาดใหญ่ไปนิด แต่ก็ไม่ถึงกับหลวมจนใส่ไม่ได้ ทันใดนั้นเอง เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างไหลขึ้นมาจากปลายเท้า หัวใจเต้นตึกตัก คราวนี้ล่ะ ข้าจะกลายเป็นนักวิ่งเร็วที่สุดในหมู่บ้าน เขาก้าวออกไปข้างนอก พอเท้าแตะพื้นหญ้า พรึบ ร่างของทิมมี่พุ่งพรวดไปข้างหน้าเหมือนลูกธนูถูกยิงออกจากคันศร ลมตีหน้าแรงจนผมตั้งชี้ เขาหัวเราะด้วยความดีใจ เย่ ข้าเร็วจริงๆด้วย แต่ความเร็วมันทวีขึ้นไม่ยอมหยุด เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หยุด หยุดสิ หยุด ทิมมี่พยายามหยุดเต็มที่ แต่รองเท้าวิเศษไม่ฟังคำสั่ง มันพาเขาพุ่งทะลุสวนผักของคุณยายแอนนา ฟักทองกลิ้งกระเด็นเป็นทางยาว จากนั้นวิ่งต่อไปชนกองหญ้าที่ชาวนากำลังตากอยู่ กลายเป็นกองฟางกระจายเต็มอากาศ โอ๊ย ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทิมมี่ร้องลั่น ขณะที่ขาวิ่งเองไม่หยุด สุดท้ายเขาพุ่งไปตรงทางแม่น้ำ และแล้ว ตูม เขากระโดดตกลงไปในน้ำเสียงดังสนั่น รองเท้าถึงค่อยๆหยุดทำงานในที่สุด ทิมมี่โผล่หัวขึ้นจากน้ำ หอบแฮกๆเปียกโชกไปทั้งตัว เสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านดังลั่นอยู่บนฝั่งแม่น้ำ ทิมมี่เจ้าวิ่งเหมือนลูกธนูเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เขานั่งกอดเข่าอยู่ริมตลิ่ง หน้าแดงก่ำด้วยความอับอาย โอ๊ย ของวิเศษอะไรเนี่ย ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยสักครั้ง มีแต่เรื่องโก๊ะโก๊ะวุ่นวายทั้งนั้น คืนนั้น ทิมมี่นอนกลิ้งไปมาไม่อาจข่มตาหลับ ข้างๆเขามีทั้งตะเกียงวิเศษ ยาวิเศษและรองเท้าวิเศษวางเรียงกันอยู่บนพื้น แต่ละชิ้นเหมือนแกล้งเขา ให้ความหวังแล้วทำลายมันในพริบตา เขาพึมพำเสียงเบา หรือว่าของพวกนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของวิเศษเลย ท้องฟ้าคืนนั้นมีเพียงดวงจันทร์กลมโตส่องแสงอ่อนโยน ทิมมี่ถอนหายใจและหลับตาลงไปด้วยความสับสน เขายังไม่รู้เลยว่าในวันถัดมาของวิเศษที่เขาเก็บไว้ทั้งสามชิ้น จะทำเรื่องวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก จนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านต้องจดจำ รุ่งเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ ทิมมี่ตื่นมาพร้อมเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก ทิมมี่ ทิมมี่ ช่วยทีเถอะ เป็นเสียงของคุณยายแอนนา เจ้าของสวนผักที่เมื่อวานเขาวิ่งทะลุจนฟักทองแตกกระจาย ทิมมี่สะดุ้งลุกพรวด คุณยาย คุณยายไม่โกรธข้าใช่ไหมครับ แต่พอเปิดประตูออกไป เขากลับเห็นชาวบ้านหลายคนยืนรวมตัวกันอย่างโกลาหล ทุกคนบ่นว่าน้ำในคลองลดลงผิดปกติ ฝูงวัววิ่งหนีไปหมด กองหญ้าที่ตากไว้ปลิวหาย หมู่บ้านเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และสายตาของชาวบ้านหลายคู่ก็มองมาที่ทิมมี่ เพราะว่าเมื่อวานพวกเขาเห็นเด็กชายตัวเล็กๆคนนี้ พุ่งไปทั่วเหมือนลูกธนู แถมยังทำให้กองหญ้ากระจัดกระจายเละเทะ เจ้าทำอะไรลงไปหรือเปล่า เสียงหนึ่งถาม ทิมมี่หน้าแดงก่ำ รีบส่ายหัวปฏิเสธ แต่แล้วสายตาของชาวบ้านก็เหลือบไปเห็น ตะเกียง ยาวิเศษ และรองเท้าที่วางอยู่บนพื้นในบ้าน ทุกคนมองตามแล้วฮือฮาขึ้นมาทันที นั่นมันของวิเศษไม่ใช่หรือ ใช่ใช่ ข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าว่า ตะเกียงสามารถเสกสิ่งมหัศจรรย์ได้ ลองให้ทิมมี่ใช้ดูสิ บางทีอาจช่วยหมู่บ้านพวกเราได้ แม้ใจหนึ่งจะกลัว แต่ทิมมี่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ ด้วยสายตาของผู้คนในหมู่บ้าน ทิ่มแทงเขาด้วยความหวัง เขาหยิบตะเกียงวิเศษขึ้นมาอย่างกล้าๆกลัวๆ เอาละนะ ขอให้น้ำในคลองกลับมาเต็มอีกครั้ง ปุ้ง คราวนี้ไม่ได้มีน้ำวิเศษโผล่ออกมาจากในตะเกียง แต่กลับมีหิมะพุ่งทะลักออกมาแทน ในพริบตา หมู่บ้านเต็มไปด้วยหิมะหนานุ่ม เด็กๆหัวเราะคิกคัก เอามาปั้นเป็นก้อนกลิ้งเล่น ส่วนผู้ใหญ่ก็ยืนงงทำอะไรไม่ถูก โอ๊ย ไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย ทิมมี่กุมขมับ ยังไม่ยอมแพ้ เขาหันไปหยิบยาวิเศษที่เหลืออยู่ครึ่งขวด บางทีถ้าดื่มแล้วข้าอาจจะแข็งแรงพอช่วยหมู่บ้านได้จริงๆ เขาหันไปยกดื่มต่อหน้าชาวบ้าน และทันใดนั้นเอง ฮัดชิว เสียงจามสะท้านทั้งหมู่บ้าน กำแพงดินบางส่วนสั่นไหวจนร่วงลงมา ผ้าปูโต๊ะในบ้านทุกหลังปลิวออกทางหน้าต่าง ไก่วิ่งกระเจิงเหมือนเกิดพายุ โอ๊ยตายแล้ว ชาวบ้านกรีดร้อง วิ่งหนีกันวุ่นวาย ทิมมี่ยืนจามจนตาลาย น้ำหูน้ำตาไหลพราก ไม่ ไม่ใช่แบบนี้อีกแล้ว เขาพึมพำ สุดท้าย เขาหยิบรองเท้าวิเศษขึ้นมาสวม ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่ๆ เขาก้าวออกไปข้างนอก กะจะวิ่งไปตักน้ำจากคลองอีกหมู่บ้านมาให้ แต่รองเท้ากลับพาเขาวิ่งวนรอบหมู่บ้านไม่หยุด ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาวิ่งชนกองหญ้า ล้มลงไปในกองผัก แล้วทะลุผ่านฝูงไก่ที่แตกฮืออีกครั้ง เด็กๆหัวเราะจนท้องแข็ง แม้แต่ผู้ใหญ่ที่ตอนแรกโกรธ ก็อดหัวเราะตามไม่ได้ ในที่สุด ทิมมี่สะดุดล้มกลิ้งไปตรงลานกว้างของหมู่บ้าน รองเท้าหลุดออกจากเท้าเอง แล้วเขาก็นอนหอบหายใจดังเฮือกเฮือก หมู่บ้านตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลน ผักผลไม้กระจายเกลื่อน วัววิ่งหนีไปไกล และเด็กๆกำลังวิ่งเล่นหัวเราะสนุกสนานราวกับเป็นเทศกาล ไม่มีใครได้สิ่งที่อยากได้จริงๆ แต่น่าแปลก ทุกคนกลับหัวเราะและยิ้มกว้างกว่าที่เคย คุณยายแอนนาพูดขึ้น ถึงจะเละเทะ แต่ก็ทำให้เราลืมความกังวลไปได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวบ้านอีกคนเสริม ใช่แล้ว ทิมมี่อาจจะไม่ได้ช่วยหมู่บ้าน แต่เขาทำให้พวกเราได้หัวเราะจนท้องแข็ง ทิมมี่ลุกขึ้นมานั่ง หน้าแดงนิดๆ แต่ก็เผลอยิ้มออกมา เขาพึมพำกับตัวเองว่า ของพวกนี้มันไม่ได้วิเศษหรอก มันมีแต่ทำให้เรื่องโก๊ะโก๊ะเกิดขึ้น แล้วเขาก็หันไปมองเพื่อนๆที่กำลังหัวเราะ แบ่งปันหิมะปั้นเป็นก้อนกลิ้งเล่นกัน ในใจของทิมมี่เกิดความรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาด บางทีสิ่งวิเศษจริงๆอาจไม่ใช่ตะเกียง รองเท้าหรือยาก็ได้ แต่มันคือเสียงหัวเราะและความสุขเล็กๆ ที่พวกเราแบ่งปันกันต่างหาก ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านไม่เคยเรียกทิมมี่ว่าเด็กโก้ที่สุดในหมู่บ้านอีกต่อไป แต่กลับพูดว่า ถ้าไม่มีทิมมี่ เราคงไม่ได้หัวเราะและสนุกกันขนาดนั้นหรอก ส่วนของวิเศษทั้งสามชิ้น ทิมมี่เก็บมันใส่กล่องไม้ไว้ใต้เตียง และเขียนป้ายติดเอาไว้ว่า ของวิเศษที่ใช้ไม่ได้ผล แต่ทำให้หัวใจยิ้มได้ และทุกครั้งเวลาที่ทิมมี่เผลอรู้สึกว่าตัวเองไม่พิเศษ เขาจะหยิบกล่องนั้นขึ้นมาดู แล้วหัวเราะเบาๆ เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งวิเศษที่สุดจริงๆ คือการเป็นตัวเอง แม้จะธรรมดา แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ บางครั้งเราพยายามหาสิ่งพิเศษมาทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าคนอื่น แต่แท้ที่จริงแล้ว ความไม่วิเศษของเรานี่แหละ เป็นสิ่งที่มีค่า เพราะเสียงหัวเราะ ความอบอุ่น และความจริงใจจากตัวตนธรรมดาธรรมดาของเราต่างหาก คือสิ่งวิเศษที่สุด ที่จะทำให้ทั้งตัวเราและคนรอบข้างมีความสุขได้จริงๆ